สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆสำหรับคลิปวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก่อนอื่นเราครูสาวจะขอทบทวน เกี่ยวกับคลิปที่แล้วที่เราเรียนไปอะไรคะเด็กๆรูปทรงเรขาคณิต ที่เด็กๆเรียนไป ก็คือมี ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทรงกรวยและทรงกระบอก เด็กๆก็ได้รู้จักกันไปแล้ว และก็ได้รู้จักรูปทรงขนมไทยต่างๆด้วยในคลิปที่แล้วก็คือรูปทรงขนมชั้นทองหยอด อันนี้ก็คือขนมไทย ส่วนวันนี้ เราจะนำรูปทรงต่างๆที่เราเรียนผ่านไปแล้ว มา วาดเป็นรูปทรงเรขาคณิตสร้างสรรค์ โดยให้เด็กๆฝึกวาดที่บ้านกับผู้ปกครองก็ได้นะคะเช่น รูปทรงกลม รูปทรงกลมเราจะเอารูปทรงกลมเนี้ย เด็กๆมาวาดอะไรได้บ้างคะทรงกลมก็คือเช่น รูปดวงอาทิตย์เห็นไหมมันจะเราวาดกลมๆ ก็คือรูปทรงกลมวาดเป็นรูปดวงอาทิตย์ ส่วนรูปทรงกรวยเราก็จะวาดเป็นยังไงคะเป็นรูปอะไรได้บ้างคะเด็กๆหมวกวันคริสต์มาสหรือว่าหมวกวันขึ้นปีใหม่ ส่วนรูปทรงกระบอก วาดเป็นอะไรได้คะเด็กๆกระปุกออมสิน อันนี้คือเราสามารถเอารูปทรงเรขาคณิตต่างๆมา ปรับเปลี่ยนวาดเป็นรูปทรงเรขาคณิตสร้างสรรค์เช่นวาดรูปลูกบอล วาดรูปกล่องของฝันก็ได้นะคะเด็กๆแล้วก็วาดรูป หมวกคริสต์มาสหรือหมวกวันปีใหม่ หรือวาดเป็นรูปกระปุกออมสิน ก็คือเรารูปทรงเรขาคณิตมาวาดเป็นรูป เรขาคณิตให้มันสร้างสรรค์โดยเรารูปต่างๆมาวาดได้นะคะเด็กๆส่วนวันนี้งานของเด็กๆครูสาวก็จะให้เด็กๆเอารูปทรง เดี๋ยวค่ะเด็กๆเอาหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะเด็กๆคณิตศาสตร์ของเราเล่มเดิม แล้วก็ให้เปิดหน้าที่20 อันนี้ขอให้เราเอารูปทรงอะไรคะเด็กๆทรงกรวย ใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆมาวาดต่อเติมให้เป็นรูปอะไรก็ได้ อันนี้ก็คือค่อยมาก็คือรูปทรงกรวยกับรูปทรงกระบอกให้เด็กๆวาด เพิ่มเติมไปให้เป็นเรขาคณิตสร้างสรรค์เราจะวาดเติม ใส่เป็นดอกไม้หรือใส่อะไรก็ได้เป็นหมวกคริสต์มาสหรือว่าเป็นหมวกวันขึ้นปีใหม่ก็ได้นะคะเด็กๆส่วนอันนี้ทรงกระบอกเราก็วาดกระปุกออมสินอาจจะเติมรูปสัตว์รูปอะไรก็ได้นี้แล้วแต่เด็กนะคะเด็กๆคลิปวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูสาวสั่งการบ้านเด็กๆหน้าเดียวนะคะก็คือ ให้เอารูปทรงเรขาคณิตมาวาดเพิ่มเติมให้เป็นรูปเรขาคณิตที่สร้างสรรค์อันนี้คืองานของเด็ก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ